ครับกลนี้กลที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ชื่อว่าโคมห้อยนะครับ ท่านกำหนดมาไว้ว่าให้รุกโจรภายในสามตาเดินนะครับ ชื่อของกลนั้น ท่านคงจะตั้งนะครับ เนื่องด้วย คงจะสังเกตนะครับ ว่าการเคลื่อนที่ของขุนดำนั้นจะคล้ายๆนะครับ เหมือนกับโคมนะครับ ซึ่งห้อยอยู่บนฝ้าเพดานนะครับ ก็ลักษณะนะครับก็แขวนอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะหมุนไปมาได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าก็จะหมุนไม่ได้ไปได้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ นั่นก็จะเป็นความหมายหรือว่าคำบอกใบ้นะครับ ซึ่ง ท่านนะครับ ได้กำหนดเอาไว้แต่ต้นนะครับ ผมเองนะครับในฐานะอนุชนคนรุ่นหลังก็นำมาเผยแพร่นะครับ เป็นความรู้นะครับ ก็ส่งต่อไปนะครับ ในเรื่องของกลนะครับ กลหมากกลนะครับ กลนี้เป็นกลที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยว่า ชื่อว่าโคมห้อยนะครับ รุกโจรภายในสามตาเดินครับ